โอ๊ย เอาอันนี้ฟันเฮ็ดจังแถวฟันปักปักน่ะ ฟัน เออฟันทันละ ฟันให้มันขาด ฟันให้มันขาด
เฮ็ดเป็นเฮ็ด คิดเห็นตอนไปเอาฟืนอยู่บ้านเนี่ยก็อยู่บ้านอัน
บางน้อยโคกใส่ไป
บ้านน้อยโคกสาด
ไปแม่กับลูกไป สิมัดเอาหรือสิเอาใส่ถุงปุ๋ย
ไปเอาไปใส่ถุงปุ๋ยใส่ไปบ่หลายดอก
นี่ถุงปุ๋ยอ่ะ
เอา
พอไปกินเลย
ข้าวเจ้า
เจ้าบ่มีบ่
Vad ska du med pinnarna till? Ska jag brasa? Ja, för det smaller barbecue.
พ่อไปตองหมกมาใหม่ ตองหมกมาใหม่พ่อไป
คือสิหมดหลายถึงแล้วนี่
หมดอยู่ไส
หมดตรงนี้ โอ้ กองดากไปหาเพื่อนหลายนี่ กองอยู่ทางนี้กองดากไปหาเพื่อน
อยู่ทางไหน
นั่น
โอ้ก็บ่บอก
อย่ากองดากไปหาเพื่อนออกมา
เต็มเต็มเลย
เต็มเลย
โอ้ยเห็นก็ขอโทษเด้อ ว่ากล้องจะไปอยู่กกไม้นั่น
เอาไปอยากกินหมกหน่อไม้ ใส่ถ่านโอ้ยใส่อันนี้
นกวนบ่เหมือนหวดดำเปื้อ
ใส่ฟืนหวดดำปื้อๆ
กับมาหนึ่งอ่ะ มาหนึ่งต้องเอาสองหน่วยหน่วยหนึ่งดำหน่วยหนึ่งขาว
อืม เอาไอ้นะ
เก็บเอาให้หมดเลยนะ
มันสิเอาขึ้นรถเท่าใดบ่ล่ะเฒ่า
เป็นรถเอา
จะ go in out ค่ะ
Yeah. Mm.
นั่นแหละอีแม่อ่ะโอเค มันสิได้รถคันใหม่บ่เนาะเฒ่า อ่ะ
คันในรถบ่มีหม่องนั่งแค่นี้
บ่มีหม้องนั่งกัน
นั่ง นี่ของน้องตาล
ฮะ
นี่ของน้องตาล
อืม
คันใหญ่มันนะ ปล่อยนี่ละแม่ซื้อไว้ถ่ายบ้าน ปอสองให้กันได้หรอ
ฮะ
ปอสองให้
อืม ผักคาเอาอยู่หน่อยนึง